ทำไมปลาจึงวางไข่ ไข่มีน้ำมาก
มันเป็นสัตว์น้ำมันก็ต้องวางไข่ในน้ำสิ
ฮะ
ไม่ใช่อีก
โอ๊ย อะไรเนี่ยอ้าย ตอบไม่ทันเวลา สัตว์อะไรมี หัว ไม่มีหาง
อะไร
สัตว์อะไรไม่มีหัวไม่มีหาง
มีหัวมีหาง
ฮะ มีปลาสิบตัว จมน้ำตายสองตัว เหลือปลากี่ตัว สิบตัว ปลาที่ ไหน จมน้ำตาย
อ่านไม่ออก
ปลาที่ไหนจมน้ำตาย เออ ใช่
ปลาอะไรนะ
ปลาที่ไหนว่าจมน้ำตายแต่กันเรา หมูอะไร เป็น